ทุกคน อันนี้ก็อีกอันนั้น อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้จะแดงๆนะทุกคน สบายดีทุกคน สบายดี สบายดีเด้อจ้าทุกคน
สบายดี
สบายดีทุกคน มื้อนี้พาทุกคนมาสวนหมากอันนั้นป้มทุกคนจ๋า มาเก็บหมากป้ม หมากป้ม หรือว่าอีหยังเกาะ อันแอปเปิ้ลเนาะทุกคนจ๋า โอ้ย ลืมชื่อฮอดว่าแอปเปิ้ล โอเค ทุกคนไปกันเลยเนาะทุกคนจ๋า พาทุกคนเบิ่งสวนนะ สวนแอปเปิ้ลเนาะ คนมาหลายหลายทุกคนจ๋า คนมาช่วงนี้กัน ช่วงหมากป้ม หน้าหมากป้มเนาะทุกคน เจ้าก็จะมาเก็บหมากป้มกัน นี่จ้ะ รถหลายนะทุกคนจ๋า ไปกันเลยเนาะ อยู่ไว้ ที่เรามองเห็นโฟโต้บ่ได้
Mais je suis en train de faire une vidéo là.
C'est bon là, t'as... C'est petit, 28, 29.
Oui, c'est ça. Mais il y a des pommes.
Ouais. อายากทุกคนจ้ะ อ่ะ น้องแม่จับเบื้องนี้ ที่เราจับเบื้องนั้น ล่ะ น้อง <laughs> โอ้ ท้องกินวะ อายากทุกคน Attention. Tu regardes 28, 29. ไอ้ คนจ้ะ สวนป้ม คนมาเก็บเต็มเลย บ่ อ้ายมึงออกมาไว้ ไป ça c'est quoi des vins? Attention ธิดา จุจุตุกนี่ไม่ลูก ถามว่า ทุกคน Bah non, peut descendre ลูก เอาถุงมาไหมลูก ธิดาถุง คนจ๋า หมากป้ม อุ๊บ ตรงบิ
Tomber, voilà.
นี่เรากำศัพท์อายละอยากลูก
Il est bien rouge.
พอเลยคอกำศัพท์เอาอยาก ปีนี้บ่หลายปานใดเด้อทุกคนจ๋า หมากโปร่ม หมากโปร่ม แอปเปิ้ลนั่นเองนะจ๊ะ เห็นบ่ พองปุ เอาตัวใหญ่เด้อลูก พองเล็กข้อหาปาปูจี้เด้อลูกเด้อ เอายากทุกคน
Comme ça, mais
ใช่ลูก ใช่
Là, comme ça.
ไปย่างลูก น้อยวางไปก่อน ย่างไปก่อน ไปขี่ให้ดา ขี่ไปได้ น้องขี่ไปลูก ทุกคน เพื่อน ก็ยาก คนจ๋า ปีนี้บ่ดก ดามาพี้ลูก ปีนี้บ่ดกทอน ปีนี้บ่ดกคือแต่ละปี มาทุกคนจ๋า แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล คนจ๋า อันนี้กิโลละอยู่ โอ้โห 30 โอ้ 35 ทุกคน ปีนี้บ่หลายคือแต่ละปีเด้อ โอ้ย หน่วยอยู่เทิงใหญ่เว้ย เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ หน่วยนี้ใหญ่ใหญ่
Mais ici, c'est un marchand que de pommes.
Ça y est, que les pommes et pois, ลูก
Que pas les pommes.
Ouais.
Je voulais prendre des fraises.
บ่เอา fraise มาแต่ไส คนจ๋า สวนป้อม เก็บป้อม คน
C'est bien sucré, hein.
ทุกคน
Tony.
ใช่ลูก เอาถุงแม่วางเส้น อ้าย ปะโทล่วงลูก คนจ๋า พวงนี้มีสี่หน่วย แต่มันยังบ่ใหญ่ดี อายะทุกคน เริ่ม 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 โอ้ย หน่วยนี้แดง เอาหน่วยแดงๆ นี่ได้ลูก ธิดา
Regarde tout en haut là. Mais regarde tout en haut, il y a une bonne rouge, une bonne. Regarde.
โอ้ มันสูงโพด
Faut demander à Pro aussi.
โอ้ ลาล่า หน่วยนี้ หน่วยนี้แดง เห็นบ่คะ แดง แดง
ไม่อยากกินบด หรือบ่กิน จริง
อ้ายบ่เล่นเหยียบขี้ตมเด้อ
Mais
งาม
ชิม
Non, c'est bon ça, มันเหลืองอะ
Ça veut dire c'est gros, donc c'est bien cueilli.
มันเหลืองเลย ถ้ามันเหลืองมันก็แซ่บ ถ้ามันเหลืองมันหวานเลย อันนี้มันเหลืองเห็นปะ
ไม่ไหลไหม
โอ้ Pas trop loin ลูก โอเค Diplôme.
Plein de pommes.
Ouais.
Ouh là là,
แป๊บเดียวได้หลายเลย เนี่ยทุกคนจ๋า สวนป้อมยาว ได้บ่ลูก มา อันยกขึ้นตัว ที่เราไปเบื้องนั้น
Attention, maman.
เอ๊ะ เจ้าก็จับ
Mais j'arrive pas. Attends, je tiens tout seul.
C'est bon? Aïe.
Ici?
คน
Attends.
หน่วยนี้เหลือง แล้วเราต้องเหลืองๆ กับทุกคนจ๋า เหลืองเหลืองๆ แบบนี้ก็แซ่บ มันจะหวาน
Mais cette fois, ils n'ont pas le même goût.
Bah oui ต้องเอาเหลืองๆ ลูก คันมันบ่เหลืองแล้วมันบ่หวานข้างในลูก
Maman, attention, je vais te
อะไรยัง Tu veux quoi?
Tu vois qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur?
De?
À l'intérieur.
ไม่อย่าง intérieur.
Là, je regarde. Là, il y a un masque rose.
Allez. Allez ยัง
Oui, il y a le masque rose.
ตัวนี้หลายหลายทุกคน เห็นบ่ คนก็มาได้
Mais là, il touche au masque.
อ้าย อะไรลูกยัง นี่แดงๆ ไปย่าง
Il y a des pourris en bas.
Bah, c'est normal.
Oups. Oui. Mais est-ce qu'on pourrait y aller au parc après? Jusqu'à à côté là, de notre maison en face. Tu sais là, en face de nous, il y a un parc. Bah c'est là, comme avant. J'ai envie d'y aller. On va y aller. Mais on va dans le parc que tu nous avais dit. Par contre, même mes doigts ils sont collants. C'est bien. C'est beaucoup là.
จุดสมองแม่เจ้าแกงไปใส่แกงมาลูก
<laughs>
จับดี
Ça fait 1h48 que je filme. Je blague.
หลายละ
ويا الحاجة أنا من ذا ذي وذا النهار.
เมื่อยทุกคนจ้ะ เปลี่ยนกัน <laughs> อะไรไปอยู่ เปลี่ยนกัน โอ้ฮ้อนฮ้อนทุกคนจ้ะ
Dépêche-toi, dépêche-toi.
ยาทุกคน ปลา
Allez.
เออบ่เป็นปลาสวนป้ม ใหญ่
Lai, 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 lai.
หลายเนาะตัวนี้เขาเจ้ายังไม่ให้เก็บเพราะว่ายังน้อยๆอยู่ทุกคนจ้ะ เนี่ย
Allez.
อันนี้มันยัง
Est-ce que la prochaine fois
น้อยๆน้อยๆแบบเขาเจ้ายังไม่ให้เก็บ
Pêche.
อย่าปะเปชลูก Allez, on y va?
<laughs>
Allez.
Tu les as?
<laughs> เบิ่งดูล่ะ
C'est bon, Tida, allez.
คนหานั่งกะหานั่งคนหาอยู่กะอยู่พี่น้อง
Tida, allez.
Allez, on y va?
On y va.
Allez, on y va.
Mais je suis nulle, hein, quand même.
เอ๊ะเจ้าก็ไป de l'autre côté.
Je fais tout seul.
Allez, fais tout seul.
Attention. Allez. Plein.
Allez, dépêche-toi là.
Non, mais il faut qu'elle s'enlève.
นั่งนั่งดีๆ เอาเอาเอาไหวบ่บัดนี้ <laughs> มื้อนี้พักโรงเรียนทุกคนก็เลยพามาออกมาเก็บหมากป้ม
Attends, tu descends.
Allez, on y va.
Descends, allez.
โอ้ถ่ายไปจ้ะย่าง
Allez.
ไปลูกย่าง คนมาหลายหลายทุกคนจ้ะคนมาหลายเด้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพุธแล้วเด็กน้อยก็บ่ได้ไป โรงเรียนเนี่ย
Personne.
Allez, viens. Allez, viens. Allez, viens.
<laughs> Non, viens par là. โอ้ พักผ่อน เมื่อย C'est bon?
Non.
Attends, non, viens là. คนจ้าเห็นบ่
Muscle, muscle.
ฝรั่งก็จะมาหลายหลาย ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่ง ส่วนฝรั่งก็จะมักเลยทุกคนจ้า ไปยังเนาะบอกไอ้ อะล่ะยกขึ้น ยกขึ้นสูงๆลูกว่าล่ะ c'est bien ติดา
Moi, je suis fatiguée.
Bah, fatigué กับ Allez Tida. Courez. Bon courage Tida. <laughs> Allez. <laughs> C'est lourd là.
Là, j'ai essayé.
นะตัวเฮ็ดบ่ได้ดอกไป
Ah, toi, tu vas dire.
Toi t'es nul. Allez, on y va. C'est parti mon kiki. <laughs> Regarde Tida. Allez, allez. Eh, tu coupes pas, vrai. Tu vas de l'autre côté, pas ทางหลังเอ้ย นั่นล่ะเห็นบ่ เด็กวะ
Je suis pas assez fort. Je suis pas comme Thibaut.
น้องเฮ็ดดีๆไหมลูก
Mais Thibaut, il est fort.
อันนี้ต้นหมักหยังวะ อันนี้สวนอ่ะหมักเซอรี่มันยังบ่เป็น ต้นหมักเซอรี่เอาอยากรู้บ่ หมักเซอรี่ทุกคนทุกคนจ้ะ
La prochaine fois, on revient.
Ça c'est quoi? Ça c'est les ça c'est
On est bientôt arrivé.
pistache. อันนี้อีกแบบหนึ่งทุกคนจ้ะ อะต้องดา อันนี้ต้นเขากินส้มมาทุกคน อันนี้กินส้ม ป้อมเขียวอันนี้ทุกคน ป้อมเขียว ป้อมที่มาเก็บมันป้อมฟูชี นะจ๊ะทุกคน อะไรนี่มาลูก โอ้งามดีดกดีไว้ตัวนี้ ทางนี้ตัวอันนี้หลายคนไม่ค่อยกินป่ะ มาทุกคนจ้ะ หลายหลาย แต่ว่าปลานี่ก็จะยังไม่ให้เก็บ คน บักหลายๆเลย ตอนนี้ แต่ว่ามันจะบ่ตอนนี้มันจะบ่แซ่บคืออันนั้นน่ะ คือหมักป้อมฟูชิได้อทุกคนจ้ะ มาทุกคน ตอนนี้งาม ดกขนาดเลยทางนี้ ดกมาก ตอนนี้เขาเจ้าบ่ให้เก็บก็อันนี้เขาเจ้าเช็ดสายแดงติดไว้แบบนี้เขาเจ้าบ่ให้เก็บทุกคนจ้า งามขนาด แดงงามเลยทุกคนแนมไปเห็นแดงงาม ส่วนนี้ก็จะยังบ่ให้เก็บเถื่อแต่บางที่ก็จะอาจจะมาอีกเทื่อหนึ่งทุกคน งามแซ่บบ่เฮ้นั่งดีๆลูกอยากสังเกตได้ทุกคนจ้ะคนเต็มเลยคนมาเฮ็ดเกิดเลยก็จะมาเกิดค่ะจ่ายเงิน คนเต็มเลยพี่น้อง C'est bon mon nom. Avance là. Allez, อยู่ไปลูก C'est bon? <laughs> ใช่ลูกใช่ลูกสินักคนนะเลยคนจ๋าเห็นว่าเฮ็ดคนถ่าทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็จะได้ลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมด้วยจ้าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้าเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบายอยาก